สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคณะทัวร์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะคะ มาทัวร์กับเพื่อนนะคะ ก็มีจอยนะคะ คนนี้แนะนำตัวด้วย
ดีๆ ไม่มีอะไรจะพูด
ค่ะอยู่หาดจอมเทียนนะคะ ก็มา
ทัศนศึกษา
ทัศนศึกษากับทางมหาลัยนอร์ทกรุงเทพนะคะ ก็มีเพื่อนมาด้วยกันนี่เพื่อนในกลุ่มนะคะ นี่นะคะ ชื่อมอสนะคะ เป็นเพื่อนผู้ชายในกลุ่มและนี่ก็ ไอ้มึงก็บอกชื่อไปดิ เอาไม่เห็นแล้ว ค่ะ นะคะคนเมื่อกี้ชื่อตุ๊กตานะคะ ก็มานะคะเป็นบรรยากาศของหาดจอมเทียนนะคะ ถ้าใครจะมาก็มาได้ ค่ะงั้นไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย